ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังกับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับในประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับสังคมกันนะครับกับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินนะครับคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วแหละครับสวัสดีครับอาจารย์อัชราครับ
สวัสดีค่ะ
ครับในปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเราก็แน่นอนแหละครับว่ายังอยู่ในสถานการณ์ของความกรุ่นๆอยู่นะครับของเรื่องราวของการปะทะที่เพิ่งผ่านพ้นไปแต่ว่าตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันเจรจากันอะไรกันก็หวังว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เราได้เจอได้เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ครับแน่นอนแล้วครับว่าเรื่องราวของโลกโซเชียลที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ก่อให้เกิดเรื่องราวของสงครามที่เป็นสงครามข่าวสารหรือกันที่เรียกกันว่า I.O. นั่นเองนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีข้อมูลข่าวสารนะคะที่หลั่งไหลมามากมายเลยค่ะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่เรานะคะต้องต่อสู้กับกระบวนการ I.O. นะคะที่มาจากทางด้านของกัมพูชานะคะ
อืม
ซึ่ง I.O. เนี่ยหลายๆคนก็พูด I.O.
อา
I.O. มันคืออะไรนะคะ
ครับ
คือ Information Operation นะคะ ก็คือการดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารค่ะ
อืม
ในโซเชียลมีเดียหรือว่าในประเด็นอื่นๆนะคะ
ครับ
ซึ่งมันก็หมายถึงการเผชิญหน้าแล้วก็รับมือค่ะ กับการปฏิบัติการด้านข้อมูลข่าวสารค่ะ ซึ่ง I.O. เนี่ยนะคะ หรือว่า Information Operation เนี่ยจะมุ่งหวังในเรื่องของผลการเมืองการสังคมแล้วก็ความมั่นคงนะคะ
อืม ครับ
โดยใช้สื่อนะคะ หรือว่าเครื่องมือที่เป็นสื่อออนไลน์ค่ะ
ครับ
เช่น Facebook นะคะ หรือว่า Twitter ที่ปัจจุบันเราเรียก X นะคะหรือว่า
X อืมครับ
TikTok นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเรียก TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า
<laughs> ครับ
YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ
อื ม
อย่างเช่นพวก broadcast อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่ง I.O. เนี่ยค่ะ ก็จะมีเป้าหมายค่ะ ในการชี้นำทางความคิดค่ะ สร้างความสับสนของคนค่ะ ปั่นกระแสนะคะ
อืม
ล้างสมองค่ะ หรือว่าทำลายความน่าเชื่อถือ
ครับ
ของฝ่ายตรงข้ามนะคะ ก็เหมือนกับที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่กับกระบวนการ
อืม
Information Operation นะคะ
ครับ
จากฝั่งของกัมพูชาเองนั่นเอง
อืมนะครับก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยนะครับว่าบางทีเนี่ยข้อมูลข่าวสารบางอย่างเนี่ยที่คนไทยเราชอบพูดกันนะครับว่าเราอยู่โลกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมข่าวมันได้ผิดเพี้ยน <chuckles> ถึงได้ต่างกันขนาดนี้นะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วในปัจจุบันเนี่ยนะคะ มันก็ มีการใช้ AI ค่ะผลิตนะคะข้อมูลข่าวสารหรือว่าสร้างข้อมูลปลอมเกิดขึ้นนะคะมันก็ยิ่งทำให้กระบวนการ I.O. เนี่ยโอ้โหมันยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าคนเนี่ยค่ะก็ดูแล้วก็เชื่อนะคะเพราะว่ามันทำได้เหมือนจริงมากๆนะคะใช่ถูกต้องค่ะ
อื ม เอาเสมือนเลย อืม
ซึ่งการทำความเข้าใจนะคะด้านกระบวนการ I.O. ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะมันก็จะมีขั้นตอนที่สำคัญหนึ่งก็คือสร้างข้อมูลค่ะหรือว่า content creation ที่หลายๆคนบอกว่าเอ้ยทำคอนเทนต์นะคะ
ครับ
ซึ่งคอนเทนต์เนี่ยนะคะก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ว่า I.O.
อืม
เพื่อที่จะตอบสนองต่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะก็จะผลิตข่าวปลอม
ครับ
นะคะหรือว่าที่เรียกว่า fake news นะคะที่เราเห็นมีเครื่องบินเนี่ยปล่อยควันสีชมพูนะคะเราบอกว่าเราเนี่ยใช้อาวุธชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งก็หวังว่าจะให้นานาอารยประเทศเนี่ยเขาเนี่ยเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยส่งทางด้านของอาวุธเคมีหรือว่าอาวุธทางด้านของชีวภาพเนี่ยซึ่งเป็นการผิดโปรโตคอลทางด้านของการทำสงครามนะคะแล้วก็ให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นหรือว่าคนในกัมพูชาเองก็เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะคะแต่ถามว่าในระดับรัฐบาลระหว่างประเทศเนี่ยค่ะแน่นอนว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีสื่อข้อมูลข่าวสารที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงไม่เชื่อพวก
อืม ครับ ครับ
fake news อะไรเหล่านี้เพราะว่ามันก็มีทั้งทางด้านของภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะคะหรือว่าเครื่องมือเทคโนโลยีอื่นๆเนี่ยที่จะสามารถจับได้ว่าเราทำเช่นนั้นจริงๆหรือไม่อะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
หรือว่าการสร้างข้อมูลบิดเบือนนะคะหรือว่า disinformation
อืม
นะคะหรือว่าการทำมีมทำคลิปนะคะหรือว่าโพสต์ที่กระตุ้นอารมณ์
อื
นะคะยกตัวอย่างเช่นแบบล่าสุดเราก็จะเห็นว่าภาพข่าวเนี่ยมีการเอาขี้ของยางพาราเนี่ยค่ะ
ม ครับ
ที่เขาห่อเอาไว้เนี่ยมาวางแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือศพของทหารกัมพูชาที่โดนคนไทยเนี่ยฆ่าจนเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม ครับ
เนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นนะคะอารมณ์ทางด้านของประชาชนกัมพูชาเช่นเดียวกัน
อื
นะคะ
ม
นอกจากนี้ค่ะก็จะมีประเด็นในเรื่องของการกระจายข้อมูลนะคะ
ครับ
หรือว่า dissemination นะคะ เช่นใช้บัญชีปลอมนะคะ fake account นะคะหรือว่าแชร์ในกลุ่มเฉพาะนะคะหรือว่า echo chambers นะคะหรือว่าใช้
อืม
influencer ค่ะที่เราเห็นว่ามีนางงามกัมพูชานะคะหรือว่า influencer กัมพูชาค่ะที่มีเพจหรือว่ามีฐานผู้ติดตามสูงเนี่ยออกมาให้ข่าวต่างๆนานาเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะแล้วก็
ครับ
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้นนะคะนอกจากนี้พอหลังจากนั้นค่ะก็จะมีการใช้การเสริมแรงค่ะหรือว่าที่เรียกว่า amplification นะคะเช่นการทำให้ประเด็นเนี่ยมันดังขึ้นมาแบบ
ครับ
viral นะคะ
อืม
อย่างสื่อในต่างประเทศเนี่ยค่ะ
ครับ
เราก็เห็นได้ว่าโอ้โหมีแบบคนกัมพูชาเนี่ยมาตอบเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ยิงก่อนหรือว่าทหารไทยเนี่ยเป็นคนที่ยิงก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดประเด็นที่มันดังขึ้นแล้วเขาก็รู้ด้วยนะคะว่าสื่อไหนเนี่ยเป็นสื่อของประเทศอย่างเช่น CNN นะคะอย่างเช่น BBC News อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Jazeera เวลาที่เขาโพสต์ข่าวออกมาเนี่ยค่ะก็จะมีคอมเมนต์ที่แบบว่ามาพูดว่าประเทศไทยเรายิงก่อนเนี่ยโอ้โหเยอะมากมายเลยนะคะมันก็เป็นการปั่นคอมเมนต์ค่ะให้คนเนี่ยเชื่อว่าเนี่ยคือความเห็นของคนทั้งหมดนะนี่คือความเห็นของคนส่วนใหญ่ซึ่งมันก็จะไป
อื ม ครับ อืม
motivate คนที่มีความเชื่อที่แตกต่างให้เอ๊ะหรือว่ามันเป็นความจริง
ครับ
เอ๊ะหรือว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดนะคะซึ่งถ้าเราไม่ได้มีการแบบไปตรวจสอบข้อมูลค่ะจากแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็อาจจะ
อืม
motivate เนาะหรือว่าชักจูงให้เราเนี่ยมีความคิดหรือว่าความเชื่อเนี่ยตามที่ content creator เนี่ยเขาจงใจที่จะสร้างเราขึ้นมาได้
อื
นะคะหรือว่าทำให้เราคิดแบบนั้นได้
ม ครับอืม
นอกจากนี้ค่ะก็ยังทำให้คู่แข่งเนี่ยค่ะเสียความน่าเชื่อถือนะคะยกตัวอย่างเช่นการโจมตีด้วยข้อมูลลบนะคะเช่นพาทูตทหารนะคะจากทุกๆประเทศนะคะไปดูนะคะว่าไทยเนี่ยมีการยิงก่อนนะโดยไปดูในพื้นที่ที่เป็นของพลเรือนแล้วก็มีการไปขุดขีปนาวุธเก่ากึกมานะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือขีปนาวุธนะที่ประเทศไทยใช้ยิงขีปนาวุธแบบนี้นะคะประเทศไทยก็ไม่ได้ใช้ด้วย
ครับ อืม ครับ อืม <chuckles> ครับ ครับ
นะคะซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่ามันโจมตีด้วยข้อมูลที่ทำให้เราเนี่ยค่ะเสียชื่อเสียงเนาะหรือว่าให้มี
อืม
bad reputation อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยเพียงแค่ครึ่งเดียวนะคะหรือที่เรียกว่า
ครับ อืม
half truth นะคะยกตัวอย่างเช่นกรณีทางด้านของน้องวุ้นเส้นหรือว่าวุ้นเส้นเนี่ยนะคะ
อืม อืมครับ
ออกมาโจมตีนะคะโดยการปล่อยคลิปเสียงนะคะว่า
อื ม
นายกเนี่ยมีการพูดเรื่องอังโคอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันมีความยาวตั้งแบบเป็นสิบสิบนาทีแน่ แต่เขาปล่อยมาส่วนเดียวตรงที่เขาบอกว่าอังโคเนี่ยอยากได้อะไรก็พูดออกมานะคะ
อืม ครับ อื ม
ซึ่งอันเนี้ย มันไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดนะคุณเอ
ครับ ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
ในข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยก็ได้นะถูกปะ
อืมๆครับ
ยกตัวอย่างนะสมมติว่าอาจารย์คุยกับคุณเออย่างเงี้ยแล้วสมมติว่าอาจารย์พูดว่าเนี่ยอาจารย์ชอบคุณเอมากเลยที่คุณเอทำงานเก่งแบบเป็นคนที่ขยันทำงาน
ครับ อืมๆ อืม ครับ
ข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยก็คือชอบเพราะว่าคุณเอทำงานเก่งขยันทำงานไม่มีเรื่องชู้สาวใช่ป่ะ
ทำงานเก่ง อาใช่ครับ
แต่ว่าปล่อยข้อมูลเพียงแค่เนี่ยอาจารย์ชอบคุณเอนะ
โอ้
เป็นไงคะ
ความหมายเปลี่ยนเลยนะครับ
disinformation เลยนะเป็นคนละเรื่องกันไปเลยนะใช่ไหมคะซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยเขาปล่อยเพียงแค่ครึ่งเดียวค่ะแต่เขา
อืม ใช่ครับ
motivate ให้คนเนี่ยเข้าใจไปอีกทางหนึ่งหรือว่าที่เรียกว่า half truth
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นการปล่อยเครื่องมือ
ม ครับ
ให้เราเนี่ยแบบจงใจ ที่จะทำให้เกิดความรู้สึกว่า anti แบบรัฐบาลก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าคนที่เชื่อผิดนะคะแต่ว่าก็ต้องลองตรวจสอบจริงๆอะค่ะว่าข้อเท็จจริงเนาะมันเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นในเรื่องของการสร้างความขัดแย้งเนาะ
ครับ อืม ครับ
ในสังคมด้วยนะคะ ซึ่งอย่างกรณีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนแหละการที่เขาปล่อยข้อมูลลบการที่เขาปล่อย half true เนี่ยมันสร้างความขัดแย้งมากๆเลยนะคะในประเทศไทย
ครับ อืม ครับ
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ในแง่ของการเป็นปรปักษ์กับรัฐบาล
อื
นะคะหรือว่าการที่เข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยต้องการขายชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ม ครับ
ซึ่งในข้อเท็จจริงเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่หรืออย่างไร
อืมๆ ครับ
นะคะเพราะว่ามันไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาหมดนะคะแต่ความที่เขาสร้าง
อืม
half true เนี่ยมันสร้างความขัดแย้งขึ้นในสังคม แล้วเราก็เกิดการ distrust นะคะหรือว่าความไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลนะคะพอเกิดความไม่เชื่อมั่นเนี่ยแน่นอนค่ะว่ามันก่อให้เกิดกระบวนการที่สร้างคอนฟ lict หรือว่าความแตกแยกค่ะ
ครับแหมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนนะครับอาจารย์จริงๆแล้วเรื่องราวของการทำ I.O. หรือที่หลายๆคนรู้จักกันว่าก็คือพวก Fake News นะฮะบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ Fake News นะครับเรื่องของ I.O. อย่างที่อาจารย์อธิบายเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่อาจจะจับตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ทำให้ความหมายมันเปลี่ยนไปหรือว่าเปิดเผยไม่หมด half truth นะฮะก็คือความจริงเพียงแค่ครึ่งเดียวอะไรแบบนี้นะครับอาจารย์ครับทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเราจะตัดสินใจในการที่จะรับข่าวสารหรือว่าเราจะเสพข่าวสารอย่างไรให้เราเนี่ยห่างไกลจากการที่เราจะตกเป็นเครื่องมือหรือว่าตกเป็นเหยื่อของการทำ I.O. แบบนี้มั้งครับอาจารย์ครับ
ค่ะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะในการต่อสู้กับ IO ในโซเชียลมีเดียนะคะ
ครับ
อันแรกก็คือ prevention ค่ะ คือการป้องกันนะคะ
อืม ครับ
เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันข้อมูลค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ
อืม
การที่ให้ความรู้กับประชาชนนะคะ ให้เข้าใจเรื่อง media literacy
ครับ
หรือว่าการรู้เท่าทันสื่อนะคะ อย่างแบบกรณีของน้องแตงโมนะที่เกิดขึ้นเราก็จะเห็นนะคะว่าเขามี
อืม
การเปรียบเทียบนะ ระหว่างภาพที่มันเป็นภาพจริง
ครับ
กับภาพที่มันเป็นภาพตัดต่อ
อืม
มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าแบบมันทำให้การที่เราสร้างภาพตัดต่อเนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะ motivate เราเข้าใจไปอีกทางหนึ่งได้
ครับ
นะคะ ซึ่งสิ่งเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ทั้งภาครัฐนะคะ แล้วก็ทางด้านของกองทัพไทยเองนะคะ
อืมครับ
จำเป็นที่จะต้องทำคนต้องมี media literacy
อื
นะคะ แต่การที่เราบอกว่าอยู่ต้องแบบเข้าถึงสื่อสินะคะ
ม
ไปเข้าถึงสื่อที่แบบมีความเชื่อถือได้ ก็สื่อที่มันมีความเชื่อถือได้มันไม่น่าสนใจไง
อื
ใช่ไหมคะ
มครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงอ่ะให้เราต่อสู้กับสื่อมีความน่าสนใจแต่มันเป็น fake news ก็คือเราก็ต้องให้
อืม
media literacy กับเขาโดยการเปรียบเทียบให้เขาเห็นเป็น concrete evidence นะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างอันหนึ่งนะที่อาจารย์มองว่ามันน่าสนใจมากเลยก็คือ
อืม
การที่เครื่องบินเนี่ย
ครับ
มาปล่อยควันนะคะ ที่เป็นสีชมพูใช่ไหมคะแล้วก็ทางกัมพูชาเนี่ยก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นอาวุธชีวภาพนะที่ประเทศไทยเนี่ยนำมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ซึ่งก็มีคนเนี่ยค่ะไปเอาภาพจริงๆเลยนะคะพร้อม reference ในโซเชียลมีเดียว่าอันเนี้ยคือเครื่องบินที่ใช้ส่งสารเคมีปล่อยสารเคมี
อืม อืม
สำหรับดับไฟป่า หรือว่าสำหรับสร้างฝนเทียมอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดเจน
ครับ
แล้วก็เขียนว่าเนี่ย fake news
อืม
นะคะ มันก็สะท้อนให้เห็นว่านี่แหละคือ concrete evidence เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งอื่นๆที่เป็นมีเดียที่เราเนี่ยได้มีการรับรู้หรือรับทราบเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะคะซึ่งมันก็จะทำให้คนเนี่ยต่อยอดในการค้นหาความจริงไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐเนี่ยต้องให้คนเข้าใจเรื่อง
อื ม
media literacy แต่ไม่ใช่ด้วยคำพูดนะคะ ไม่ใช่ด้วยแบบโฆษกมาประกาศว่าเราจะต้องเชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทำให้เห็นภาพเปรียบเทียบกันชัดเจนไปเลยค่ะว่าของจริงกับของปลอมเนี่ยมันเป็นยังไง แตกต่างกันยังไง
อื ม
รูปเนี่ยมันไปก๊อปมาจากรูปไหนหน้าเนี่ยมันไปก๊อปมาจากหน้าไหนลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เหมือนอย่างกรณีของโฆษกมาลีอย่างเงี้ยนะคะที่เขามีการทำคลิปปลอมจนคนเนี่ยสงสัยไปหมดว่าอ้าวอันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือเรื่องปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เราก็แบบก๊อปมาว่าเนี่ยมันเอามาจากรูปนี้นะซึ่งรูปนี้เนี่ย
อื ม
มันเป็นรูปจริงๆที่อยู่ในโซเชียลมีเดียแต่เขาก๊อปมาแค่หัวแล้วก็มาทำเป็น AI อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยคือสิ่งที่เราจะต้องทำให้เกิด
ครับ
Media Literacy
อืม
อันที่สองก็คือฝึกให้ประชาชนค่ะตรวจสอบแหล่งที่มาของข้อมูลนะคะหรือว่า source verification นะคะ
ครับ
ก็คือตรวจสอบว่าข้อมูลน่ะจากแหล่งนี้ คือ fake news นะคะ
อืมครับ
หรือว่าอาจจะสร้างแอปขึ้นมาว่าอาจตรวจสอบแหล่งข้อมูลที่ red flag หรือว่าปล่อย fake news อะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกรณีที่ทางรัฐเนี่ยเคยได้ทำในกรณีของการที่สื่อพวกหางานหรือ
ครับ
Facebook ที่แบบว่าหางานแต่ปรากฏว่าพาคนเนี่ยไปเป็นสแกมเมอร์ที่คัมโบเดียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
เราก็ต้องอาจจะมีช่องทางให้คนเนี่ยเข้าไปตรวจสอบได้ว่าอันนี้คือ fake news นะหรือว่าสื่อช่องนี้เนี่ยมันปล่อย fake news ออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะอาจจะต้องมีการใช้ระบบแจ้งเตือนข่าวปลอมนะคะหรือว่า fact checking นะคะเช่นติดตามเพจหรือเว็บไซต์นะคะเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเราก็สร้างเพจแล้วก็โปรโมทเพจค่ะให้ประชาชนเนี่ยได้มีการรู้จักแล้วก็เป็นช่องทางที่แบบเป็นช่องทางเดียวกันนะคะแต่ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ
อืม อืมอืม
พอมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็เปิดช่องทางอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะทำเป็น
ครับ
one stop service เพื่อ serve หรือว่า service ค่ะ fact checking สำหรับพวกโซเชียลมีเดียนะคะหรือว่าใช้
ครับ
features report นะคะสมมติว่าเห็นอะไรเราเนี่ยอาจจะต้องตั้งตำรวจนะคะโซเชียลมีเดียนะคะ
อืม ครับ อืม
อาจจะแบบว่าให้รางวัลแก่ประชาชนก็ได้ที่ไป report นะคะแพลตฟอร์มที่เป็นเนื้อหาเท็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
มันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยค่ะเกิดความร่วมไม้ร่วมมือการแจ้งนะคะหรือว่ากด report สิ่งที่มันเสนอเนื้อหาที่เป็นเท็จนะคะนอกจากนี้ค่ะรัฐเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ายังรับมือในเชิงรับนะคะ
ครับ
แต่ว่าในเชิงรุกหรือว่าในส่วนของ active response เนี่ยค่ะเรายังทำได้น้อยมากๆหรือว่าช้ามากๆซึ่งจะบอกว่าเจนปัจจุบันเนี่ยเป็นเจนที่เราต้องเซิร์ฟข้อมูลแบบไว
อื
ชอบอะไรแบบเร็วๆให้ทันใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ม ครับ
คือบางทีเนี่ยทำไปก่อนเถอะนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะแบบ เอ๊ยยังไม่ได้มีการทำอะไรเลยแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าในส่วนที่เราทำได้อะ อะไรที่เราสามารถทำหรือว่าสื่อสารไปก่อนได้บ้างอะไรเงี้ยนะคะเช่นการสื่อสารอย่างเงี้ยอย่าช้าคือถ้าเกิดอะไรปุ๊บเนี่ยเราสื่อสารก่อนเลย
อืม ครับ ครับ อื
นะคะทำให้รวดเร็วเสนอไปเลยว่าเราได้ทำอะไรไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ม ครับ
แล้วก็ส่งผลออกมาทางโซเชียลมีเดียนะคะ1 2 3 4สิ่งที่เราดำเนินการไปแล้วแล้ว Impact ล่ะ
อืม
Feedback มันคืออะไรนะคะแล้ว Impact ที่เป็น
ครับ
Negative Impact เนี่ยเราได้มีการ respond กับมันยังไง ง่ายๆก็คือ
อืม
PDCA นั่นเองนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะในเชิงรุกนะคะแล้วก็ตอบโต้ข้อมูลค่ะด้วยข้อเท็จจริงนะคะโพสต์อธิบายค่ะพร้อมแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือหรือว่าทำอินโฟกราฟิกวิดีโอสั้นหรือว่าสไลด์ให้เข้าใจง่าย
อืม
นะคะหรือว่าการที่ตอบโต้ว่าเขามายิงเราก่อนเราก็เอาประเด็นในเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมอะค่ะซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะคุณเอมันจับภาพแบบเป็นลูกตะกร้อเลยนะคะแล้วจับภาพแบบทุกๆ2ชั่วโมงอะค่ะ
ครับ อืม อ้อ
เราสามารถที่จะเอามาบอกได้เลยว่าใครกันแน่ที่เป็นคนยิงก่อนเนี่ยไปลงในพิกัดที่เป็นของพลเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราทำแบบไทม์ไลน์แล้วเราทำแบบวิดีโอสั้นๆนะคะ
ครับ อืม ครับ
ให้เห็นชัดเจนเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็อาจจะต้องใช้ Social Listening Tool นะคะติดตามกระแสแล้วก็คำค้นหา นะคะเช่นแบบ Hashtag นะคะหรือว่า X อย่างเงี้ยค่ะอะไรที่ขึ้นอันดับหนึ่งนะคะเพื่อจับตาความเคลื่อนไหวของ
อืม
IO
ครับ
นะคะในส่วนที่ขึ้นเนี่ย อันดับต้นๆเนี่ยเราไปทำก่อนเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็สร้างขายที่น่าเชื่อถือคือทำงานร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ค่ะหรือว่าเพจที่มีฐานผู้ติดตามเราดูง่ายๆเลยว่า
อืม
follower นะคะมีจำนวนเท่าไหร่
ครับ
คอมเมนต์นะคะมีจำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
นั่นก็แสดงว่าเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่สามารถสร้าง Impact แต่ว่าเราก็อาจจะไปเช็คได้ว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยคนที่เขารับฟังเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหน
ครับ
นะคะอย่างแบบวาสนานานุ่วมอะไรเงี้ยนะคะคนที่รับฟังก็อาจจะเป็น
อืม
target group ของเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
เราก็อาจจะต้องปรับไปดำเนินการนะคะในประเด็นนั้นๆอะไรเงี้ยนะคะหรือว่า
ครับ
Gen Z อย่างเงี้ยซึ่งเขาใช้โซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยค่ะสร้างคอนเทนต์เยอะมากแต่บางทีเนี่ยสิ่งที่เรา present ออกไปอ่ะมันตอบโจทย์ Gen Z หรือไม่
ครับ
นะคะมันตรงใจเขาหรือไม่นะคะก็อาจจะต้องทำงานร่วมกันนะคะ
อืม
กับผู้ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าฐานของคนที่ติดตามจริงๆนะคะ
ครับ
นอกจากนี้อาจจะต้องเสริมสร้างความยั่งยืนค่ะ เช่น
อืม
สร้างภาพลักษณ์ขององค์กรหรือว่าชุมชนให้มันโปร่งใส
อืม
คือถ้าเราไม่โปร่งใสตั้งแต่แรกอะเนาะ
ครับ
มันก็ไม่มีใครเชื่อเราหรอกถูกไหมไม่ว่าเราจะโพสต์ว่ายังไงคนก็ต้องแบบไม่เชื่อเรา
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีความโปร่งใสตั้งแต่แรกค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็มีหลักฐานนะคะ แล้วก็วิเคราะห์นะคะ แล้วก็มีร่วมงานกับทางด้านของรัฐหรือเอกชนนะคะ ในแง่ของด้าน
อืม
Cyber Security ด้วย
ครับก็เป็นประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการเรื่องราวเกี่ยวกับ I.O. นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของความไม่สงบที่เกิดขึ้นนะฮะตามแนวชายแดนนะครับตอนนี้ระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยทะลักเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะไม่ใช่ว่ากระสุนหรือว่าอะไรนะครับอาจารย์ครับข่าวสาร I.O. ต่างๆทะลักกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกัมพูชาเองก็ดีนะฮะไทยเราก็มีการโต้ตอบคืนบ้างเหมือนกันอะไรแบบนี้นะฮะอาจารย์ครับไม่ว่าจะเป็นการโต้ตอบด้วยข้อมูลหลักฐานหรือว่าโต้ตอบนะครับด้วยนักรบไซเบอร์ของบ้านเราเองก็มีไปปั่นเขาเหมือนกันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
เราค่ะก็จะต้องร่วมมือกันเนี่ยนะคะ ในการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ โดยการใช้ความจริงค่ะ
อืม
หรือว่าข้อเท็จจริงเนี่ยแหละค่ะในการตอบโต้นะคะ
ครับ
ซึ่งเทคนิคและเครื่องมือนะคะ หลายๆอย่างเลยที่รัฐเนี่ยสามารถนำมาทำได้ อย่างเช่น Digital Forensics เนี่ยค่ะ
ครับ
ตรวจสอบพวกบัญชีปลอม พวก IP หรือว่าพฤติกรรมการแชร์อย่างเงี้ยค่ะเราก็ไป report มันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
หรือว่าพวกแบบ
อืมครับ
Social Media Analyze Tools อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เช่น Proud Tangles นะคะ Brand Watch หรือว่า Talk Walker อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าใช้
อืม
AI หรือว่า Machine Learning ค่ะ
ครับ
ตรวจจับ pattern นะคะของ I.O. ว่ามันเป็นไปทางด้านไหน แล้วก็นำมาวิเคราะห์มาออกรายการทีวีนะคะ เพื่อที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยค่ะ
อืม
เข้าใจ
ครับก็เป็นประเด็นนะครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ในช่วงท้ายแล้วครับอาจารย์ครับประมาณสัก1นาทีอาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังรายการเพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็อยากให้ประชาชนชาวไทยอะนะคะ อย่าเพิ่งแบบเสพสื่อแล้วจนทำให้สุขภาพจิตแย่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องเสพสื่อนะคะ
<chuckles> ครับ
อย่างมีสตินะคะแล้วก็พยายามที่จะดูว่าอันไหนเนี่ยเป็นข่าวจริงข่าวปลอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าเราเจอข่าวไหนที่มันเป็นข่าวปลอมเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
report เนื้อหาเลย
อืม
นะคะหรือว่าเพจที่แบบไปสร้างข่าวที่มันสร้างความขัดแย้งเนี่ยค่ะ
ครับ
เราก็พยายามที่จะ report เนื้อหานะคะ ไปยัง Meta นะคะเพื่อพยายามให้ระบบเนี่ยค่ะล็อกเพจโดยอัตโนมัตินะคะ
อืม ครับ
แล้วพวกที่ปั่นคอมเมนต์นะคะด้วยข้อมูลเท็จนะคะ
อืม
พวกนี้เนี่ยใช้พวกบอทรายงานข้อความซ้ำนะคะเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็สร้างการมองเห็นอันนี้ค่ะเราต้องรีบเข้าไป
อืม
report นะคะเพื่อที่จะให้พวกคนที่เขาทำเป็นผู้บริหารเนาะเราอาจจะต้องติดต่อกับแบบผู้บริหาร
ครับ อืม
Facebook ถ้าทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะแบบชี้แจงประเด็นดังกล่าวด้วยแล้วก็ให้บล็อกพวกแบบเพจเหล่านี้ค่ะที่มีเนื้อหาที่สร้างความขัดแย้ง
อืมนะครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลายนนาวินนะครับคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ